สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ย ผมก็ถามตัวเองนะว่า ชีวิตคนเราเนี่ย ความสุขมันอยู่ที่อะไร นะฮะ เพราะฉะนั้นในดินแดนที่ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่แล้ว มีความสุขเนี่ย มันน่าจะเป็น ที่ที่เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเราเอง มีอิสรภาพ นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นดินแดนที่ประกอบด้วย ผู้คนรอบข้าง ที่มี มิตรภาพเป็นหลัก พูดถึงภาพอนาคต นะครับ ของดินแดนนี้หรือชุมชนนี้เนี่ยผมอยากเห็นชุมชนนี้เป็นชุมชนน่าอยู่ การเชื่อมโยงของผู้คนที่มีกระจิตกระใจคล้ายๆกันเนี่ยนะครับเชื่อมโยงไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้นะฮะ ที่นี่ชีวิตเลือกได้ชีวิตของคุณคุณกำหนดได้
มาสร้างชุมชนสุขภาวะที่ดีด้วยกัน ที่นี่ โครงการบ้านคลองบางตาล โทร 085 556 2040